ก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมก็มาแจกตัวเกมนะครับแบบหิมะเออโคตรสวยนะครับ แบบกำลังจะคิดมากแล้ววะเอ้ยกำลังจะคิดมากแล้ววะ นี่นะครับ ก็มาดู skin เลยโอ้โหรู้ว่าเสกโลโซ อ๋อ bug อีกแล้วอ่ะ นี่ผมก็กำลังดูของอย่างมองมันซื้อของแบบซื้อฟรีแจกร้านทองอ่ะเออ มันทำอะไรกันวะน่ะ วิ่งวิ่งไล่จับกันเนาะ อ๋อกูไม่ใช่ละเฮ้ยพระเอกมาละกันละเออ เฮ้ยไอ้นี่มันรังแกคนไอ้ อะไรวะเพนเพนนีไอ้เพนเพนนีวะชื่ออะไรไม่รู้ที่มันเป็นตัวร้ายของเรื่องนี้นะครับ เพลงมาเลยตื้อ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 โอ้ยจะตาย ไปแล้วไปแล้ว ใจเย็นครับไปแล้วไปแล้วขับรถหนีแล้วอ๋อตามไปกันโอ้โอ้โหแม่งโบยแม่งดูดไก่ เอามาวันนี้แรงแล้วอ๋อ เฮ้ยระบบโคตรดี แต่ก็ดีอยู่ เว้ย แม่ง เลือนโอ้ยใครอยู่เนี่ยโอ้ยเฮียซื้อเลือนชิบหายหยอกหยอกนะครับขออภัยในคำหยาบด้วยพี่มานี่ดิ อืม คนเดิมไหมวะไม่น่าใช่นี่ นี่ไว้ไว้ไปเรื่องตัวเอฟด้วยไง นี่ไงนี่ไงเว้ยเว้ยเว้ยคนเดิมเว้ยโอ้โหโอ้โหดูดโอ้โหโอ้โหโอ้โห ใช่มันดูดไปละ เอ้ยน้องก็ไปแล้วมันมีในตัวด้วย ไปแล้ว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 อ๋ออ๋ออ๋อ ทำไมครับทับคิวเลยครับไปแล้วจ้า ไม่ครั้งนี้เจออาสามสี่ด้วย อาสามสี่อาสามสองไปเลยนะครับโคตรไม่ค่อยไม่ดูเรื่องเลย นี่เดี๋ยวมาโชว์เหินนะ ตัวเกมนี้ก็มีแบบพวกมอดอะไรนะครับใครไม่ชอบก็เอาออกได้นะมีมอด skin ด้วย แล้วก็เหินโชว์อืม โอ้โห อะไรวะเนี่ย โคตรกำว่ะรถอย่างช้านะครับ รถดิฟชิบหายเลยอุ้ยขอไปน้ำหยาบ อืม เดี๋ยวไปดูร้านเสื้อดีกว่าไปดู skin ดีกว่า โอ้โหออกจากร้านเสื้อไม่ได้ เสื้อโคตรดีอ่ะ โอ้ มีตัวเกม วี สองเลยนะครับแบบสวยกว่าเดิมอ่ะฝากกดติดตามไว้ด้วยเผื่อแบบมันเร็วนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยไอ้พวกไก่